สวัสดีครับ ผมอาร์ตท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกครับ CLS หนุ่มรังสิตบรรลายนะฮะ มาจัดชุดท่อ Euro Art Exhaust นะครับ รองรับการจูน stage 2 เดี๋ยวมาจูนนะฮะ วันนี้มีธุระจูนไม่ทันนะครับ ก็เท่านี้เป็นก่อน เดี๋ยวไปขนาดใหญ่ custom 4 นิ้วกว่าๆนะครับ ใหญ่ๆนะครับ เดินสแตนเลสงาน CNC ดัดไร้รอยข้อ 3 นิ้วนะฮะ full ชุดหม้อ Euro Art วาล์วนะครับ สูตรนี้จูนกันเข้าไปเลยนะฮะ จะผสมน้ำมันแอดจะผสมE85เลยจริงใช้เมทานอลช่วยก็ได้เลยนะฮะ ถึงไหนถึงกันนะครับ สูตรนี้ท่อใหญ่ๆโตๆ downpipe โตๆแบบนี้นะฮะซุ้มเสียงโหดสปอร์ตนะครับ เวลาเปิดวาล์วเวลา on วาล์วก็เงียบนะฮะเผื่อรถแบบครอบครัวหรือเวลา cold start จะได้ off วาล์วไม่งั้นมันซุปเปอร์คาร์เกินไปนะครับ ส่วนใช้งานเนี่ย ขับมันเลยนะฮะทุกเกียร์ดึงทุกเกียร์ครับ สนใจใครอยาก custom เสียงโหดแบบนี้นะฮะด้วยชุดหม้อ Euro Art Exhaust ระบบวาล์วรองรับการจูน stage 2 stage 3มาเท่าซิ่งครับ ขอบคุณครับผม